สวัสดีค่ะทุกคน ตอนนี้มาย่างหอยเชอรี่กินนะคะ นี่หอยเชอรี่ ดูทุกคน หอยเชอรี่จากบ่อเราเอง อยากกินอันไหนก็เอามาล้างแล้วก็ย่างเลยนะคะ ทุกคนดูสิ นี่ดักกุ้งเห็นไหมคะ ดักกุ้งได้สองต่อ ได้ทั้งหอยเชอรี่ ได้ทั้งกุ้งนี่ หอยเชอรี่เราก็จะเอาใส่บ่อไว้แบบนี้นะคะ นี่วันนี้ได้เวลามาย่างกินแล้วทุกคน หอยเชอรี่ก็มีทั้งตัวเล็กและตัวใหญ่นะทุกคน ใหญ่ ตัวใหญ่ ย่างไปเยอะมากแล้วเมื่อกี้ ย่างกินจนเยอะแล้ว อ้วนๆ ดูปากเต็มเลย อ้วนๆ ปลาก็มีเด้อทุกคน ปลาก็มีนะคะ หอยสดๆ เลยค่ะ ย่างกินสดๆ ไปเลยเนี่ย นี่ ใส่รสดี เราใส่รสดีนะคะ นี่ ได้ที่ ได้ที่น้ำก็จะแห้งแบบนี้นะทุกคน ไม่ เดี๋ยวเราจะแกะนะคะ เดี๋ยวเราจะแกะ อันนี้เอาออกไว้ก่อน ใส่คุนี่แหละ อันไหนที่ไหม้แล้วเราก็ใส่คุนะทุกคน เดี๋ยวเราค่อยกินทีหลังนะทุกคน เราย่างไว้ก่อน เดี๋ยวไฟจะมอดทิ้งซะก่อน ย่างไว้ก่อน <laughs> เอาไว้ในคุ เดี๋ยวค่อยเก็บกิน เนี่ย อันนี้ก็น่าจะแห้งแล้วนะ เดี๋ยวเรามาแกะตรงเมาออกนะทุกคน แกะตรงเมาออกก็กินได้เลย เห็นไหม มากินด้วยกัน มา ไม่ต้องใส่น้ำจิ้มก็อร่อยละ ใส่แค่รสดีพอ บรรยากาศช่วงเย็นๆ เย็นแล้วเนี่ย บรรยากาศ ผักสวนครัว ผักสวนครัว ตะคงตะไคร้ ก็มาย่างหอยกินรับลมนะคะทุกคน รับลมตอนเย็นๆ บรรยากาศช่วงเย็นๆ บ้านเรา ไม่ใช่บ้านเราเด้อค่ะ อยู่ต่างถิ่น <laughs> บรรยากาศช่วงเย็นๆ คิดถึงบ้านเนาะ กินแบบนี้แล้วก็คิดถึงบ้านนะ ช่วงเด็กๆ อ่ะ นะทุกคน นี่ แซ่บหลาย ใส่รสดีน้อยหนึ่ง อร่อยมาก ไป หอยสดๆ อ่ะ วนจะมีทั้งหอยมีทั้งปลานะทุกคน ดู แซ่บหลายวันเนี้ย โอ้ย น่ะ ปลา ปลาที่เราได้มาเราก็มาปล่อยไว้นี่ มีทั้งปลา มีทั้งหอยนะ เลือกกินได้เลย <laughs> อยู่ที่เดียวกันนะ คน นี่ ใกล้จะแห้งแล้ว ใกล้จะสุกแล้วนะ กำลังเดือดปุ๊บพับปุ๊บพับปุ๊บพับเลย มากินด้วยกันนะคะ ปลา บรรยากาศช่วงเย็นๆ สบายสบาย นะ กำลังผุดึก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  กำลังผุกำลังน้ำขึ้นเลยค่ะ งั้นก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้ก่อนนะคะ วันนี้สั้นหน่อยค่ะ สวัสดีค่ะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ